สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนี่ฮะแกะกล่องจากทางบ้านนะครับ วันนี้มีกล่องใหญ่มาเลยนะครับ มาดูว่าด้านในจะเป็นวัตถุมงคลชนิดใดนะครับครับ และนี่นะครับเป็นมีดหลวงพ่อจ้อยนะครับ เดิมสวยมากเลยเดี๋ยวกลับกล้องไปชมกันนะครับ และนี่เลยนะครับ นี่เป็นชุดเดิมๆนะครับ ที่ได้มาจากวัดเลยนะครับนี่ เป็นหลวงพ่อจ้อยนะครับ หลวงพ่อจ้อย อันนี้ล็อกเก็ต นี่นะฮะล็อกเก็ต นะนี่ สวยงามนะครับล็อกเก็ตเดิมๆเลยนะครับ อยู่ในกล่องน่ารักมากนะครับ อันนี้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักงานะครับแหมเป็นเงินนะครับนี่นะครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อจ้อยก็จะมีรอยจาน นะครับ แบบนี้เลยสภาพมีดถือว่าสวยนะครับ สวยมากเลย นะครับ เล่มนี้เป็นมีดไตรมาสนะครับนี่ฮะเป็นมีดไตรมาสนะครับจัดสร้างตอนปี 43นะฮะนี่นะครับ สวยงามนะครับเหล็กขาวสวยๆเลยนะครับ พี่ท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเช่าบูชานะครับ เล่มนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา 15,000 บาทเอายกชุดไปเลยนะครับ เอา 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ ด้ามงาฝักงาแหมเงินนะครับ แท้ทันหลวงพ่อจ้อยนะครับ เป็นรุ่นนิยมด้วยนะครับ ยังไงรีบจับจองนะครับ ก่อนที่จะ หมดไปเพราะว่าผมมีเพียงเล่มเดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับที่ผ่านเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ มีอะไรส่งมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อจ้อยนะครับ วัดศรีอุทุมพรครับ กติกาการรับเช่านะครับ ให้พี่ add ไลน์มานะครับ แล้วก็ส่งรูปวัตถุมงคลของพี่นะครับ ส่งมาในไลน์นะครับ แล้วก็ ผมจะตอบกลับอันที่ผมสนใจนะครับ แล้วก็พูดคุยตกลงราคาแล้วให้ส่งมานะครับ และเขียนชื่อเฟซหรือชื่อไลน์นะครับ ช่องทางที่พี่ติดต่อมานะครับ แล้วผมก็จะโอนเงินให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ผ่านเข้ามาเยี่ยมชม ผ่านเข้ามาเช่า ผ่านเข้ามาดูและก็ส่งมาแบ่งปันนะครับ ฝากไว้ด้วยกับอั้มท่าตะโกนะครับ ฟันเฟืองเล็ก ๆ ที่ขับเคลื่อนบารมีของหลวงพ่อครับ